สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย เครื่องกรองน้ำ eSpring จาก แอมเวย์ ถ่านไฟฉาย Panasonic
และขอต้อนรับกลับเข้าสู่เบรกสามของรายการ Zen the Series New Year สองห้าห้าเจ็ด ครับ และแน่นอนครับคุณผู้ชมอย่างที่เราเกริ่นไว้ตั้งแต่เบรกที่แล้วนะครับว่าเบรกนี้เนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ เซอร์ไพรส์ครับ และแน่นอนครับคุณผู้ชมครับนักแสดงทุกคนครับเล่นบทเดิมๆมาห้าปีแล้วครับผมเชื่อว่าบางคนเนี่ยนะครับก็อยากจะเปลี่ยนไปเล่นบทอื่นบ้างครับอ่าอย่างหมูตั้งเนี่ยนะครับเล่นเป็นเคียงมาตั้งห้าปีแล้วนะครับคุณผู้ชมอาจจะอยากเปลี่ยนเป็นวันใหม่บ้าง
แย่แล้วเซนเดี๋ยวต้องรีบไปช่วยคนนะเซนเร็วๆดิเซน
ไอ้ อีกทีแต่ไปเดียวนะหนึ่งสองสาม
แย่แล้วเซนเราต้องรีบไปช่วยคนนะเซนเราต้องช่วยคนนะเซน
เนียนมาก
เอาจริงๆนะครับผมว่าบทวันใหม่เนี่ยนะว่าสบายมากเลยนะยิ่งแบบตอนโดนยาสั่งนอนอย่างเดียวมากองเนี่ยไม่ต้องอ่านเลยบท
บทไปไม่ต้องท่อง
จริงอะพีคตอนที่หลับๆเนี่ยมีหลับจริงหรือเปล่า
ก็ นิดหน่อยอะแต่ไม่ได้อยากนอนเอา
นิดหน่อยคือกี่ที
มากกว่าสองสามที
เห็นหลับทุกครั้งเลยนะ
แต่ว่าที่ที่ที่พูดมาแบบนี้นี่คือแปลว่าเดี๋ยวเราจะจะสลับบทกันเล่นป่ะเนี่ย
เอาแน่นอนครับ
หรอ
ใช่ครับ แต่ว่าเพื่อให้เป็นการยุติธรรมนะครับเราจะมีการจับฉลากกันครับว่าใครจะได้เล่นเป็นใครอ่าดีไหมครับแล้วนี่ไม่มีการเตรียมมาก่อนเลย
อ่าจริง
เซนมากเลย
จริงเหรอครับ ได้ครับมาครับน้องปลวกครับ ใส่ผิดอีกแล้วเนี่ยบอกแล้วให้ใส่อย่างนี้เออ อ่ะเดี๋ยวเริ่มจากคุณป๊อปก่อนเลยก่อนครับ อ่าเปิดเลยครับได้เป็นใครครับ ได้เป็นดีดี้นะครับอ่าครับ
ถ้าผมผมน้องใหม่นะ
อ่า
ใครจะเป็นภาคเนี่ย เป็นดีดี้
จับได้ของตัวเองจับใหม่นะ
แม่ดวง
เปิดโชว์เลยครับโชว์เลยครับ
เคียง
เคียงครับ อ่าต่อไปครับ
พี่เปิ้ลก่อน
อ๋อเปิ้ลก่อนครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้ามครับข้ามน้องพีก่อนครับอ่า ห้ามดูครับ ไม่ใช่ครับ
เซนครับ
ถ้างั้นผมกับแม่ครับแม่ตุ้มครับ แม่ตุ้มก่อนเลยครับ เปิดพร้อมกันนะครับอย่าเพิ่งครับหนึ่งสอง สันติครับ เอาละครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่าครับว่าแต่ละคนเนี่ยจะเล่นเป็นตัวละครตัวอื่นกันยังไงครับ
ได้ค่ะคุณสันติ เดี๋ยวมีที่จะเตรียมเอกสารไว้ในห้องประชุมให้นะคะคุณสันติ ไป คุณสันติ มาอ่านกรจีบอะไรมีที่ตอนนี้ล่ะคะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ภาค
เดี๋ยวก่อนมีดี้ ผมไม่เข้าใจว่าสันติมีดีตรงไหนคุณถึงได้รักมัน ก็แค่รวยกว่า หล่อกว่า รักเดียวใจเดียวกว่า ก็แค่นั้นเอง
ภาค ยังไม่เข้าใจอีกเหรอว่าทำไมมีดี้ถึงเลือกคุณสันติ
แต่อย่างน้อย ไอ้ยานคางนั่นมันก็ไม่มีอย่างผม คือผมร้อนแรงกว่า
ภาคนี่ จะทำอะไรครับคุณปล่อยฉันนะภาคปล่อยฉันนะภาคนี่คุณอยาก ไฟเป็นอะไรอ่ะ
อยู่ตรงนี้นะ ออกมาคุยกันดีๆได้ไหม คุณรู้ไหม ว่าสิ่งที่คุณทำมันทำให้คนอื่นเดือดร้อน แล้วมันยังสร้างบาปกรรมอีกมากแค่ไหน ยัง ยังไม่ออกมาอีก ได้
ดาบ ดาบดาบ ดาบ
เซน ฉันช่วยนายเอง เซน ฉันหยิบมันไม่ได้อ่ะฉันลืมว่าฉันเป็นวิญญาณ
วันใหม่
เซน ผีตัวนี้มันน่ากลัวมากเลยอ่ะมันน่ากลัวกว่าเมื่อตอนที่แล้วอีกแล้วก็น่ากลัวกว่าเมื่อสองสามตอนนั้นด้วยนะเซน แล้วมันยังน่ากลัวกว่า
ไม่ มันก็น่ากลัวทุกตอนแหละ คุณเลิกบ่นช่วยหยิบดาบให้ผมได้ไหม
<laughs>
พี่เซนพี่เซนพี่เซฟรูปในคอมหรือยังกับพี่เห็นการไฟฟ้าบอกว่ามันกำลังตก
ไอ้เพียงแกพูดใหม่สิ
คือพี่เซนพี่เซฟรูปในคอมหรือยังพี่เห็นการไฟฟ้าบอกว่าไฟมันกำลังจะตก
ไอ้เพียงแกจะตายอยู่แล้วแกพูดให้มันรู้เรื่องเลยได้ไหม
พี่เซฟรูปในคอมหรือยังพี่เห็นการไฟฟ้าบอกว่าไฟกำลังจะตก
ไปแล้ว
ไฟมาพอดีเลย แล้วที่ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
เซนช่วยแม่ด้วยหุยต้องจามันทำลายแม่
แล้วทำไมน้าดวงถึงได้เปลี่ยนไปขนาดนี้ครับเนี่ย
นี่
แล้วเรื่องเป็นไงมาไงครับแม่แล้วแม่ไปเจอหุยตองจามได้ไง
แม่จำได้ว่าแม่ไปที่ร้านพิงค์แล้วแม่จะไปเลือกซื้อน้ำอัดลมสบู่ยาสระผมแล้วก็นมกล่อง แล้วแม่ก็เอ๊ะนึกขึ้นมาได้ว่าแม่หยิบน้ำอัดลมหรือยังแม่ก็เลยเดินไปหยิบน้ำอัดลมใหม่สบู่ยาสระผมแล้วก็นมกล่องแล้วแม่จะเดินออกจากร้านแม่ก็นึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะแม่หยิบน้ำอัดลมหรือยังแม่ก็เลยเดินกลับไปหยิบสบู่น้ำอัดลมยาสระผมแล้วก็นมกล่องอีกรอบนึงแล้วแม่ก็นึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะแม่ลืมซื้อหรือเปล่าแม่ก็เลยเดินกลับไปหยิบอีกรอบนึง
พอพอเลยครับแม่ แม่เล่ามาตั้งนานไอ้หุยตองจามอยู่ไหนครับเนี่ย
ไม่รู้
แล้วนี่น้าดวงจะเล่าทำไมครับเนี่ย
ก็แม่แค่เล่าให้ฟังว่าแม่ไปซื้ออะไรมาบ้างอะจ๊ะ
เดี๋ยวนะครับแล้วนี่ไอ้หุยตองจามมันอยู่ไหนครับเนี่ย
อืม อืมอืม ข้าอยู่
พี่เซน
คุณสันติ ทำไมมือคุณสันติถึงมีรอยสักล่ะคะ นี่ แสดงว่า คุณสันติคือ หุยตองจา
นี่ไม่ใช่ รอยสักหรอก แม่ละออ แต่นี่ เป็นเหตุที่เกิดขึ้น หลังจากที่ข้า นอนทับหนังสือพิมพ์ทั้งคืน พาดหัวข่าว ก็เลยติดลงมาบนมือของข้าแบบนี้ <laughs> ท่านขนวิจิตร
นี่คุณพิทักษ์ คุณวิจิตรอยู่นู่น
อ้าว
เอาใหม่ ท่านขุนวิจิตร ความแค้นระหว่างเรา ที่เกิดขึ้นมายาวนาน ถึงสามร้อยปี ท่านยังจำได้อยู่หรือเปล่า ก่อนหน้านั้น เราสองคน เป็นเหมือนเพื่อนกัน และตอนนั้น ที่เราสองคน ต่างช่วยกันแหกคุกออกมาจากคุกใต้ดินนั้น ข้ายังจำได้ดี แต่ท่าน ก็กลับเห็นข้า เป็นเพียงแค่ทางผ่าน ผ่านมาแล้วสามร้อยปี จนข้า เห็นท่าน กลับมาเกิดใหม่ ข้า ถึงนึกได้ ถึงความแค้นระหว่างเรา ที่มีมายาวนาน กว่าสามร้อยปี ตอนที่เรา ยังคงเป็นเพื่อนกันอยู่
พอ พอเลย พูดสั้นๆขอแค่สามคำพอ
มา แก้ แค้น
โอ้ เล่นมาตั้งสองปีพูดสามคำก็รู้เรื่องแล้วเนี่ย
ทำไงดีละเซนมันจะมาแก้แค้นเรามันจะต้องมีพลังมากกว่าผีตัวเดียวเรื่องรวมกันแน่เลยอะ
ไม่ต้องกลัวใหม่เรามีดาบ ปล่อยเลยเขียน
รวมตัวด้วยพี่เซนพี่เซน
แกสร้างความเดือดร้อนมาให้คนนักต่อนักแล้ว วันนี้แหละเป็นวันตายของแกไล่หุยตองจ้า
อ้าวอยู่นี่เองมีดดายาแม่หาตั้งนานแม่ก็เลยเอาดาบเซนไปใช้ อุ้ย
โอ้
ยังดูคมอยู่นี่งั้นเดี๋ยวแม่ไปตัดหญ้าก่อนนะไปกันนะจ๊ะลูก
เอาแม่ แม่แม่ทำเงี้ยครับ เอาไว้วันหลังแล้วกันนะพี่หุย วันเนี้ยน้องเซนไม่พร้อม ไว้วันหลังพร้อมอ่ะเราก็มาเจอกันใหม่ หุย
เอ้าพี่เซนพี่เซน
เซนรอฉันด้วย เซน
เฮ้ย พี่เซนรอผมด้วยพี่พี่พี่เซนพี่เซน
ยืนทำอะไรอยู่เล่า ออกไปได้แล้ว คนจะจู่จี นะพี่
ฮะ
แม่ละออ อีกครั้ง ที่เจ้าทำให้ข้า ผิดหวัง
เพราะแปล